ทำอะไรคะ
ได้ น่องไก่ลดราคามา2 กิโลเป็นปีกเต็มเนาะเดี๋ยววันนี้จะทำเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลาให้กินเอาไหมคะ
ค่ะ
เอาปีกกลางเราแยกชิ้นส่วนแล้วแหละอันนี้มันเป็นปีกเต็มนะแล้วก็อันนี้จะเป็นปีกบนใช่ไหมน่องเล็กๆนี่นะอันนี้ปีกปลายแล้วก็อันนี้เป็นปีกกลางที่เราจะทำเป็นทอดน้ำปลาเดี๋ยวจะทำเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาให้กินแล้วก็เอาเป็น ต้มเส้นแล้วกันเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เจอกับครัวคุณครีมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูง่าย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 มากๆอีกแล้ว เราได้ไก่จากโคมาเป็นน่องไก่เต็มเนาะจากโคมา2 กิโล เมนูลดราคาอีกแล้ว ดังนั้นเราจะสังหารโหดเมนูลดราคากัน จะทำ2เมนูง่ายๆก็คือ 1. ต้มเส้นนะคะ แกงเส้นหรือต้มวุ้นเส้นเป็น แถวที่บ้านครีมเขากินกันเขาเรียกว่าต้มเส้นแกงเส้นเป็นอันนี้ เมนูที่2คือปีกไก่ทอดน้ำปลา ยังไงไปดูกันว่าง่ายแค่ไหน ก่อนอื่นนี่นะเอาปีกกลางแล้วก็มาผ่าครึ่งแบะออกมันจะได้ทอด
Okay.
สุกง่ายๆแล้วก็กรอบ แบะออกนี้มันมีคลุกเกลือกับคลุกน้ำปลาที่เคลือบน้ำปลาหวานเอาไหน
เอาเคลือบน้ำปลา
โอเคเดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะปีกกลางได้มาแล้วผ่าแบะออกเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะคะล้างมือแล้วนะ
Okay.
แล้วก็ล้างทำความสะอาดไก่แล้วด้วย เราจะหมักทิ้งไว้ก็ใส่แค่น้ำปลาพอ ใส่แค่นี้น้อยๆหมักแค่นี้เพราะเดี๋ยวเราต้องทำตัวซอสเคลือบอีกทีหนึ่ง
Okay.
เดี๋ยวเราแรปไว้แล้วก็เข้าตู้เย็นทิ้งไว้นะ น้ำซุปของเราก็เหมือนเดิมจะชอบเจียวกระเทียมเจียวไปในก่อนที่จะต้มน้ำซุปเลยให้มันหอมๆแล้วเราค่อยช้อนน้ำมันออกทีหลัง เราก็เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะเหมือนเจียวกระเทียมทั่วไปเลยใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะแล้วก็ใส่กระเทียมสับหรือกระเทียมตำลงไปให้หอม วันนี้เครื่องไม่ครบนะทุกคนมีอะไรก็ใส่ไปเพราะมันเป็นเมนู ล้างตู้เย็นง่ายๆทำได้ทั่วไปเลย รอน้ำเดือดพอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่เกลือ ลงไป เดี๋ยวเราค่อยปรุงนะอันนี้คือใส่ไปกับไก่ก่อนเดี๋ยวเราจะต้มไก่แล้วก็พริกไทย ใครมีรากผักชีก็ใส่รากผักชีด้วย หรือว่า
Okay.
มีเป็น หัวไชเท้า ก็ใส่หัวไชเท้าไปด้วย น้ำซุปเราจะได้หวานๆนะจ๊ะ เคยเดือดแล้วก็ใส่น่องไก่ เราจะทำไม่เยอะมากนะทุกคน ไก่นี้ที่เหลือเราก็จะทำเป็นเมนูอื่นๆอีกทีนึง ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็จะใส่ถุงซิปล็อก แล้วก็เข้าฟรีซไว้ เวลาเราจะทำเมนูอะไรแล้วก็เอาออกมาทำ ประหยัดไปได้แบบเยอะมากๆ เอาอีก2ชิ้นแล้วกันเนาะ เยอะไปปะคะ
พอแล้วแค่นั้นแหละ
เท่านี้เนาะ
อืม
3 ป๊าเอา3น่องพอไหม ป๊าเอา4
พอแล้วค่ะถามพอแล้ว
3พอนะ หลังจากที่ต้มมาแป๊บหนึ่งแล้วให้น้ำเดือดดี ก็ช้อนฟอง ช้อนน้ำมันอะไรออกบ้างแล้ว เราก็จะมาปรุงรสกันเนาะ เราก็ใส่ผงไก่หรือผงหมูก็ได้ ใส่ไป ใส่ซอยซอส ปรุงไม่ต้องเข้มข้นมาก เพราะว่าเราจะปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวอีก ดังนั้นรสชาติก็จะแบบไม่เข้มข้นมาก รสเป็นแบบรสกลางๆเนาะ แล้วก็ใส่ตัว ซีอิ๊วดำ อันนี้ให้สีเฉยๆ นี่ เราไม่มีหัวไชเท้า ก็จะเป็นตัวช่วย น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลย ก้อนเดียวพอ เพราะเดี๋ยวต้องปรุงอีก ไม่มีก้อนครึ่ง หักได้ไหมอะ โอเค ใส่ไปก้อนครึ่ง ใส่น้ำมันหอยไปนิดนึงนะทุกคน ให้มันกลมกล่อม ไม่ใส่ก็ได้นะ ธรรมดาเขาจะทำเป็นหม้อใหญ่ๆกัน แล้วก็เป็นใส่เป็นไก่เต็มตัวต้มไปเลย เขาจะใส่ปรุงแค่เกลือ อาจจะเป็นผงไก่หรือผงหมูหรือว่าเป็นผงชูรส ถ้าเป็นสูตรเวียดนามจริงๆ เขาก็ไม่ได้ปรุงรสเยอะอะไรมากเนาะ อันนี้เราทำเป็นสูตรครัวคุณครีม ก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่น้ำกระเทียมดองก็ได้ เพิ่มความหวานอะไรแบบเนี้ย แบบน้ำกระเทียมดองก็จะดีกับพวกน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว จะทำให้มันรู้สึกหวานเนาะ แต่เราไม่มีเราก็จะปรุงประมาณนี้ ถ้าไก่เป็นตัวเขาก็จะต้มเสร็จแล้วเขาก็เอาออกไปไว้ แล้วเขาก็ฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ ฉีกเป็นเหมือนไก่ฉีกไก่ฝอยอะแล้วก็มาโรยหน้า แต่อันนี้สูตรเร่งด่วน สูตรเฉพาะกิจ ทำแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกัน ง่ายด้วย โอเค อันนี้ก็ตุ๋นไปให้ไก่สุกแล้วเดี๋ยวเราก็คอยช้อนฟองออกหอมมากตอนนี้ ระหว่างที่เรารอซุปนะคะ ให้ไก่มันเปื่อยเนาะ เราก็จะมาทอดตัวปีกไก่ทอดน้ำปลาของเราที่เราหมักไว้
Okay.
หมักนานแค่ไหน
หมักไม่นานมาก
10 นาที
ถ้าใครมีเวลาก็หมักทิ้งไว้ก็ได้นะไม่เป็นไร แต่ตัวนี้เราหมักพอให้มันมีรสมีชาติเฉยๆ เพราะว่า
Okay.
เราจะ
แต่เราก็ต้องไปเคลือบน้ำปลาอยู่ดี
ใช่ เราจะไปเคลือบตัวน้ำปลาอยู่ดี ไม่ต้องหมักให้เค็มมากนะ ไอ้ไก่เนี่ย จะหมักให้พอเป็นพิธี ไก่ก็ทอดไว้
A few moments later.
หลังจากที่เราทอดไก่ได้กรอบเหลืองแบบนี้แล้วนะ ทุกคนหนังมันต้องกรอบๆนะ แล้วข้างในยังชุ่มฉ่ำเราจะมาทำตัวซอสน้ำปลาหวานกัน เปิดแก๊สเลยแล้วก็ใส่น้ำตาลไป มันไม่เยอะมากใส่2ก้อน2ก้อนเล็กๆก็พอใส่น้ำเปล่าไปด้วยหน่อยนึง <laughs>
แล้วกลิ่นก็จะคละคลุ้งบ้านไหม
ใช่ค่ะ แต่จุดเทียนไว้แล้วแต่ไม่ช่วยอะไรหรอกเดี๋ยวต้องเปิดฮูดด้วย ทุกคนลองคิดเอาถ้าน้ำปลาโดนความร้อนอะกลิ่นมันจะตลบอบอวนแค่ไหน พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้วที่เราใส่น้ำเปล่าไปเนาะเราก็ใส่ตัวน้ำปลานี่ลงไปเลย ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวเค็มกินมาแล้ว ถ้าอยากได้สีสวยหน่อยอ่ะใส่เป็นตัวซอสดำซอยซอสหรือว่าเป็นซอสหวานเพิ่มนิดหน่อย สีมันก็จะนวลๆสวย น้ำมันจะเป็นคาราเมลอย่างนี้นะทุกคนไก่ลงไปเลย มันก็จะเหนียวเหนียว อันนี้เป็นเมนูโปรดของทัวร์เลยนะนี่มันเหนียวไปปิดแก๊สได้เลย มันจะเป็นคาราเมลอย่างนี้แหละทุกคน มันจะยืดยืดซอสยืดยืดรสชาติมันก็จะเป็นหวานหวานเค็มๆนวลนวลรสชาติไม่โดดมากเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันไปเลย วุ้นเส้นตัวนี้นะทุกคน เหนียวนุ่มอร่อยมาก
ปกติที่ร้านทำเขาก็จะเอาวุ้นเส้นแบบธรรมดาเนาะ
ใช่ แต่อันเนี้ย เนี่ยนะ อร่อย เหนียวนุ่ม ดีงาม นี่นะ ใส่ลงไปเลย คนละห่อก็พอเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินไก่ไง
ครับ
เสร็จแล้วทุกคน เป็นต้มเส้น แกงเส้นเฉพาะกิจ ล้างตู้เย็น ต้มเส้น แล้วแต่จะเรียกแล้วกันเนาะ ถึงช่วงเวลาชิมกันแล้ว อันนี้คือปรุงเพิ่มมานะ จะปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวเลยได้เลย
รสชาติตามที่เราชอบ
ใช่ เพราะว่าเราปรุงเป็นรสชาติกลางๆไว้ ถ้าเป็นแบบที่หนองคายเนาะ ที่ท่าบอก เขาก็จะเป็นไก่ทั้งตัว เป็นเนื้อไก่ฉีก เอ็กต้าน่องอะไรก็ว่ากันไป จะมีตีนไก่ ลูกชิ้นหรือว่าหมูยอซอยอะไรเงี้ย เลือดก้อน ตอนเช้าก็จะเป็นโจ๊กไก่อะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ครับ
อันนี้ก็คือเมนูคิดถึงบ้านแหละ
ชิมไก่ก่อน
ช่ำๆ อร่อยไหมคะ
The best
หีเส้นเนี่ยที่บอกอะคือเหนียวนุ่มมากนะ เนี่ย
อร่อยมากไม่ได้กินตั้งนาน เนี่ยครับก็เป็นเมนูวันหยุดง่ายๆเนาะ
ง่ายแบบง่ายมากๆ อันนี้ก็คือไม่ได้ครบสูตรทำตามที่มีเลย
อืม
ประหยัดงบด้วย แล้วก็ถือว่าเราเอาของที่มีอยู่มาปรับเปลี่ยนเมนู เราไม่จำเป็นที่จะต้องปีกไก่2กิโลทำอย่างเดียวทั้ง2กิโลมันน่าเบื่อ แล้วเราจะทำให้แบบเบื่ออาหาร คือมันเยอะไป เราก็สามารถเอามา adapt ได้หลายๆเมนูเนาะ เพื่อประหยัดด้วย แล้วก็ <laughs> ให้มีอาหารหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยจนดูดนิ้ว
อย่างปีกปลายเนาะที่เหลือเดี๋ยวก็หมักแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเข้า air fry อบทำไปได้นิดเดียวเองนะเนี่ยเหลือน่องไก่เดี๋ยวค่อยคิดเมนูอื่นตู้เย็นเนาะเอาเข้าฟรีซไปแล้วซื้อมา2กิโลก็ไม่ต้องทำครั้งเดียวหมดนะทุกคนแบ่งแบ่งแบ่งไปถ้ากินไก่ต่อเนื่องกัน
อืม
3-4 วันนี้มันก็น่าเบื่ออยู่เนาะ
ใช่ เอาละครับสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ
ขออนุญาตดูดนิ้วก่อนนะ
ขออนุญาตดูดนิ้วก่อนนะครับ
โอเคค่ะยังไงฝากติดตามรับชมด้วยเนาะแล้วก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
Subscribe นะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ
บายค่ะ